เจ้าของ
หืม
ให้เขาถามแหน่
ทำยัง
คันมื้อใดมื้อหนึ่งเขาเป็นอีหยังไปนี่เจ้าของสิเสียใจบ่
โอ้ยก็เสียใจแล้วเนาะ ขนาดเมียน้อยตายยังเสียใจเลย
ขนาดเมียน้อยเจ้าตายเจ้ายังเสียใจ
เขาว่าจะสั่นบ่เท่า
มื้อนี้แล้วมึงสิตายก่อนกูหั่น เอาเบิ่งหยังดูนี่เจ้าของ โอ้ เบิ่งรูปเขาเดียนเนาะ ก็สิได้มีกำลังใจเนาะเบิ่งรูปนี้แล้วหั่น
บ่แล้ว คันกูทนผู้หญิงในโลกนี้ได้ในโลกนี้นี่กูทนได้เบิดทุกอย่าง
รูปนี้มันก็รูปเขาดินั่น
นี่
มันทนคักเนาะ
เจ้าของ
นี่หยัง
เฮาก็อยู่นำกันมาโดนเลยให้เขาถามแน่
ถามอีหยังเดี๋ยวนี้
เขานี่เป็นผัวคนที่เท่าใดของเจ้าของ
เฮ้ยก็เป็นผู้แรกแหละเนาะ
อืม แต่เจ้าของคิดจังใดนี่มันเลือกเขาคือบ่ไปหาผู้ลำลำรวยๆพุทธ
ข่อยลองมาแล้วเขาบ่ดีซ้ำเจ้าแหม
คือว่าเจ้าเขาเป็นคนผู้แรก เธอ
แม่หยัง
เฮาก็อยู่นำกันมาโดนแล้วเนาะ
อืม
เจ้าของยันเขาได้ลื่นบ่
ข้อยสิย้านเจ้าได้ลื่นเฮ็ดหยังไอ้เอ็น
คันบ่ยันกูได้ลื่นนั่นยามเถียงกันกับกูชนะมึงแน่
อื้อ ยอมเถียงกันไก่กูชนะมึงเนี่ย
เออ เถียงกันยามใดให้เฮากับแพ้กับแพ้เถียงบ่สู้มันจักเถียง
โอ้ย หัวหยองเอ้ย เว้าก็เว้าเถอะเนาะเฮาก็อยู่นำกันมาโดนแล้ว เจ้าก็บ่เคยเฮ็ดหยังข่อยดีใจภูมิใจจักอย่าง ข้อดีแล้วแฮงหาบ่พ้อ
เฮ้ย ข้อดีข่อยมันบ่จะอึดดอก แต่เจ้าน่ะหาข้อดีข่อยบ่พอเอง
หืม เฮ้ย เสียงก็เสียงว่าเลิกคักโพดจนหาบ่พ้อ เฮ้ย
เจ้าของ
แม่หยัง
เฮาก็อยู่นำกันมาโดนแล้วแหมให้เขาถามแหน่
<laughs>
เอา ห้า สี่ สาม
เจ้าของ
แม่หยัง
เฮาก็อยู่นำกันมาโดนแล้วเนาะ ให้เขาถามแหน่
ถามอิหยัง
เขานี่เป็นผัวคนที่เท่าใดของ เขาเป็นผัวคนที่เท่าใดของเจ้าของ
เออประมาณนั้น
อืม
ออกเสียงเลยให้มัน
ก็ผู้แรกล่ะเนาะ โอ้บ่แห้งอะ บ่แห้งดอกว่ามันเป็นคนเสียงอ่อยแออ่อยแอเอา
เจ้าของ
เอา ห้า
แต่น้อยๆบอกว่าถูกนี่นี่อย่าลืมนี่นี่
เอาห้าสี่สาม
เจ้าของ
ไม่หยัง
เฮาก็อยู่นำกันมาโดนแล้วเนาะ ที่เขาถามแหน่
ถามอีหยังเดียวนี่
เขานี่เป็นผู้
ได้บ่เนาะผมดูเนาะ
คุณร้ายจะคอเลยนี่ปกติ
เออ
ห้วย
อ่ะแบบนี้ได้ครับ
ห้า สี่ สามเอาซีนี้
เจ้าของ
ไม่หยัง
ให้เขาถามแหน่โอ้ย
ถาม
โอ้
เฮาก็อยู่นำกันมาโดนแล้ว
ก่อนเขาก็ยังจะของมาดูเลยเขาทำเนี้ย
ฮะ
ห้าสี่สามเอาซีนี้จริงๆ
เจ้าของ
แม่นหยังเดี๋ยวนี้
เฮาก็อยู่นำกันมาโดนแล้วเนาะให้เขาถามแหน่
ถามอีหยัง
เขานี่เป็นผัวคนที่เท่าใดของเจ้าของ
เอ้าก็ผู้แรกแหละเนาะ
เป็นหยังเจ้าของคือบ่ไปหาผู้ดีๆเลยเลย
โอ
หยังจะเป็นหยังเจ้าของ
้
เออแล้วเป็นหยัง
ไปหาคน เอาผัวดีๆแล้วร่ำรวยๆรอๆพูน ห้าสี่สาม
เจ้าของ
แม่นหยัง
ก็อยู่นำกันมาโดนแล้วเนาะ ให้เขาถามแหน่
ถามอีหยังเดี๋ยวนี้
เขานี่เป็นผัวคนที่เท่าใดของเจ้าของ
โอ้ยก็ผู้แรกแหละเนาะ ถามได้
เจ้าของคิดจังไดจังเลือกเขาคือไปหาผู้ลำลำเรื่อยๆ
โอ้ย ข้อยลองมาแล้ว บ่ดีส่ำเจ้าแหม
เฮ็ดบ่ดี
เฮ็ดบ่ดีซ้ำเจ้าเลย
เฮ็ด
เฮ็ดบ่ดีซ้ำเจ้าเลยอันนี้มันไม่สองคนไม่พอเอง
คือ เฮ็ดบ่ดีเฮ็ดบ่ดีส่ำเจ้าเฮ็ดบ่ดีคือเจ้าแหมซั่นดอกเนาะโอ๊ยเฮ็ดบ่ดีคือเจ้าแหม เอ้ยเฮ็ดบ่ดีคือเจ้าแหม
เออเฮ็ดบ่ดีคือเจ้า
อืม
มา
ห้า สี่ สามดีดี
เจ้าของ
แม่นหยัง
เฮาก็อยู่นำกันมาโดนแล้วเนาะ ให้เขาถามแหน่
ถามอิหยังอีก
เขานี่เป็นผัวคนที่ใดของเจ้าของ
เอ้าก็ผู้แรกล่ะเนาะ
อืม แล้วเจ้าของคือมาเลือกเขาคือบ่ไปหาผู้ดีๆลำๆรวยๆแท้
ข่อยเอามาแล้ว เอาบ่ดีส่ำเจ้าแหม
แต่ว่าเจ้าของ เป็นผัวคนแรกของคน
เจ้าของ คันมื้อใดมื้อหนึ่งเขาบ่ได้อยู่นำเจ้าของ
เอก
คันมื้อใดมื้อหนึ่ง
หวังให้เขาถามเนี่ย
เขาเป็นอะไรไป
เจ้าของคันมื้อใดมื้อหนึ่งเขา
เป็นอะไร
เป็นอิหยังไปเจ้าของสิเสียใจบ่เออ
เออ ห้าสี่สามอัพ
เจ้าของ คันเขามื้อใดมื้อหนึ่งเขาเป็นอิหยังไป
ให้เขาถามเนี่ย เอาดีๆได้เกียรติก็เป็นยังอยู่นี่
สมองบ่ไปเลยได้ปวดตึบๆ
จูนจังหน่อย
เอา
เอาโอเคแล้ว
โอเคแล้วบัดนี้
จูนละ
ห้า สี่สาม
เจ้าของ คันมื้อใดมื้อหนึ่ง
ให้เขาถามเนี่ย
จูนไม่
เอาไหม
นะ
ห้าสี่สาม
เจ้าของ ให้เขาถามแหน่ คันมื้อใดมื้อหนึ่งเขาเป็นอิหยังไปนี่เจ้าของสิเสียใจบ่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เขา
ต้องเย็นเริ่มปวดหัวแล้ว
เดี๋ยวเอาไหมไหม
เอาไหมหยุดแล้ว เอาห้า สี่สาม
เจ้าของ
หืม
ให้เขาถามแหน่
ทำยัง
คันมื้อใดมื้อหนึ่งเขาเป็นอิหยังไปนี่เจ้าของสิเสียใจบ่
โอ้ยก็เสียใจแล้วเนาะ ขนาดเมียน้อยตายยังเสียใจเลย
ฮึ ขนาดเมียน้อยเจ้าตายเจ้ายังเสียใจ
หือ เขาว่าจะสั่นบ่เท่า
มื้อนี้แล้วมึงสิตายก่อนกูหั่น
คอยซื้อเอ็นบ้านโคกอยู่มองจกโลกแค่ของมีแล้วแน่ หน้าตาอาจคือตัวตลกแต่ใจบ่ซกบ่บ่คิดให้กับไผ ถึงคอยสิบ่แม่นสายเปบ่รวนบ่เรมีให้น้ำใจ บ่มักเว้าพื้นคนปานใด แค่เป็นกระใสยามอดบ่ได้อีหลี เป็นบ้านโคกเป็นบ้านโคกอยู่โทจกโลกบ้านโคกพี่ คันได้ไปเยี่ยมมายามติดท้องมานำได้เด้อคู่กุจี อยู่บ้านคอยบ่ค่อยมีขี้ควายขึ้นป่าเลือนหายเหลือไว้แต่โคกจังสี งัวควายก็คอยน้ำตาตกย้อนว่ามีแต่โคกหาอยากกินกับบ่มี เป็นบ้านโคกเป็นบ้านโคกอยู่โทจกโลกบ้านโคกพี่ คันได้ไปเยี่ยมมายามติดท้องมานำในเด้อครัวกุจี อย่าลืมเด้อครัวกุจี เป็นบ้านโคกเป็นบ้านโคกอยู่โทจกโลกบ้านโคกพี่ คันได้ไปเยี่ยมมายามติดท้องมานำในเด้อครัวกุจี อย่าลืมเด้อครัวกุจี อยู่บ้านเขา บอกคอยมีขี้ควาย พื้นป่าเลือนหายเหลือไว้แต่โคกจังสี่ งัวควายก็คอยน้ำตาตกย้อนว่ามีแต่โคกหายากกินกับบ่มี อย่าลืมเด้อครัวกุจี